คุณคงไม่เคยเจอผู้หญิงที่สวยและเป็นตัวของตัวเองแบบนี้มาก่อน แต่งงานกันมานานแต่ไม่เคยให้สามีเห็นหน้าสด แม้แต่ตอนเข้านอน เธอยังคงความสวยของเธอไว้ไม่เสื่อมคลาย แต่รอสามีหลับ เธอจอสระยืนงงลุกขึ้นอย่างเงียบๆ ไปที่ห้องน้ำล็อกประตู และเริ่มม้วนผมขึ้น หลังจากนั้นล้างเมคอัพทั้งหมดแล้วล้างหน้า สุดท้ายก็มากก็เหานะ แล้วค่อยๆกลับห้องนอน เปิดม่านหน้าต่าง จึงเริ่มเข้านอน นี้จริงๆไม่กลัวที่จะทำซ้ำแล้วซ้ำอีก เช้าวันรุ่งขึ้น เธอถูกปลุกให้ตื่นขึ้นโดยแสงแดดที่เธอจัดโดยตรง แค่เพื่อรีบลุกไปเข้าห้องน้ำล้างหน้า แต่งหน้าก็ต้องพิถีพิถันกับขนตาแต่ละเส้นด้วย สุดท้ายฉีดน้ำหอม กลับไปที่ห้องของเขาและดึงผ้าม่านที่หน้าต่างอย่างเชี่ยวชาญ แล้วคลานเข้าไปในผ้าห่ม เช่นนั้นจนกว่าสามีจะตื่นขึ้นด้วยเสียงเตือน แล้วหันกลับมาส่งจูบอรุณสวัสดิ์อันแสนหวานให้เธอ
Morning.
Did the alarm go off?
It sure did.
วันใหม่ที่สวยงามเริ่มต้นอีกครั้ง มันดีเกินไปจริงๆ แต่สาวสวยคนนี้ทุ่มสุดใจให้สามี สามีชอบแสดงละคร เธอเตรียมอาหาร ยังรู้วิธีติดสินบนพนักงานที่ร้านกาแฟ จัดให้สามีของเธอมีช่วงเวลาที่ดี และในขณะที่สามีกำลังแสดงอยู่บนเวที เธอนั่งลงและดู มองดูสามีด้วยความรักใคร่ ทุกครั้งจะจดส่วนตลกที่เกี่ยวข้อง เพียงเพราะอยากช่วยสามีปรับปรุงเนื้อหาของการแสดงทำให้เขารู้สึกถึงความสำเร็จ อ่อนโยน สวย รู้จักดูแลคนในครอบครัว แล้วยังรักสามีด้วยความซื่อสัตย์ไม่ย่อท้อ อารมณ์ไม่เพียงโดดเด่น แต่ครอบครัวก็ค่อนข้างดีด้วย นี่คือภรรยาที่สมบูรณ์แบบ เธอเป็นภรรยาในฝันของผู้ชายหลายคน แต่ผู้ชายล้วนมีเกียรติโดยธรรมชาติ เพราะเธอเขินระหว่างการแสดง สามีโยนความผิดทั้งหมดให้ภรรยา ยิ่งต่ำต้อยเมื่อเขาบอกกับเธอว่า ฉันมีแฟนอยู่ข้างนอกแล้ว แล้วเอากระเป๋า เก็บข้าวของแล้วหนีไปกับเลขา นี่เป็นผลของภรรยาที่สมบูรณ์แบบหรือไม่ ภรรยาที่สมบูรณ์แบบคนนี้และสามีที่แต่งงานมายาวนานของเธอ ไม่เคยให้เขาเห็นหน้าเปลือยของเธอ แต่เมื่อเร็วๆนี้เธอถูกสามีนอกใจอย่างน่าเศร้า จริงที่ว่าดอกไม้ประจำบ้านไม่หอมเท่าดอกไม้ป่า ไม่ว่าเธอจะสมบูรณ์แบบแค่ไหน ยังรักษาใจสามีไม่ได้ แต่ตอนพวกเขาแต่งงานกันสำหรับการสวมชุดแต่งงานที่สวยงามนั้น เป็นเวลา3 เดือนที่เธอไม่กินอาหารหนักเลย
ลัคกี้ 898 มีจบครบทุกอย่าง บอลมวยหวยสล็อตแถมคืนยอดเสีย 5% ต่อสัปดาห์ หรือจะแนะนำเพื่อนก็รับทันที 20%ของยอดฝาก ฝากถอนได้ไม่จำกัดตลอด 24 ชั่วโมง แอดไลน์ไปเลยที่ @lucky898
ตอนนั้นเจ้าสาวและเจ้าบ่าว ดวงตาที่เต็มไปด้วยความรัก เธอคุยกับพ่อแม่ของเธอ แต่ปฏิกิริยาแรกของพวกเขาคือ
Why? What did you do?
ผิดหวังดอเมื่อคุยกับพ่อแม่ ถูกใส่ร้ายมอ เธอเลยซื้อไวน์1 ขวดให้ตัวเอง นอนนั่งบนรถไฟใต้ดินท่ามกลางสายฝน ไปร้านกาแฟที่สามีเคยแสดง ขึ้นไปบนเวทีและเริ่มแสดงอย่างกระทันหันทำให้แขกที่มาร่วมงานถูกหัวเราะเยาะอย่างต่อเนื่อง พนักงานต้อนรับหญิงในร้านกาแฟประหลาดใจมากกว่าความสามารถตามธรรมชาติของเธอ อยากเป็นผู้จัดการของเธอ ฝึกให้เธอเป็นนักแสดงตลก เธอได้พบกับคนเพียงสองคนที่มีพรสวรรค์ตามธรรมชาติเช่นนี้ คนแรกได้กลายเป็นดาราไมเซลเป็นคนที่สอง แต่เธอไม่สนใจเลย เธอเพิ่งถูกฟาดฟัน ไม่ได้กระตุ้นความสนใจใดๆ เธอจากไปเพียงลำพัง ไปที่ป้ายรถเมล์แต่กลับพบว่าตัวเองไม่มีเงิน ค้นกระเป๋า เขาหยิบสมุดบันทึกที่จดมุกตลกของสามีของเธอ ปรากฏว่าเดิมที่เธอไม่ได้ต่อต้านการขึ้นแสดงบนเวที ไมเซลไปชมรมละครหลายแห่ง ในที่สุดก็พบคำตอบของเธอ เธอไปที่พนักงานต้อนรับของร้านกาแฟ ยอมรับคำเชิญของเธอ ถึงไม่มีสามีก็อยู่คนเดียวได้สบาย ผู้หญิงที่ทั้งอิสระและพยายามจะสวยที่สุด เสื้อผ้าของผู้หญิงคนนี้เป็นน้ำหวานที่ฆ่าแมลงวันอย่างแท้จริง ดูซีรีส์เรื่องนี้ เพราะเธอยังสร้างกระแสความสง่างามทางปัญญาในประเทศในตอนนั้น ดาราสาวหลายคนผลัดกันเรียน เธอคือไมเซลจุด เป็นผู้หญิงที่สวยและเก่ง คุณแค่มองไม่เห็น ผู้หญิงคนนี้มีบุตรสองคน เพราะแม้ว่าคุณจะเป็นภรรยาของใครบางคน เธอยังคงใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่น 10 ปีเหมือน1 ปี วัดรอบเอวทุกวัน ไปยิมเพื่อออกกำลังกาย ให้อยู่นัดภาพที่สมบูรณ์ เป็นเพราะผู้หญิงคนนั้นทุ่มสุดใจให้สามี หลังจากที่สามีจากไป เธอรีบปรับตัวเอง เริ่มใช้พลังงานมากขึ้นในการทำสิ่งที่คุณชอบ ความสามารถโดยธรรมชาติของเธอในการแสดงละครทำให้เจ้าของร้านกาแฟประหลาดใจ เจ้าของร้านอยากฝึกให้เธอเป็นดาราในอนาคต ไมเซลก็พอใจมากเช่นกัน เธอมีชีวิตที่สดใส ตอนนี้สามีต้องการกลับไปหาเธอ ยังถูกเธอปฏิเสธ การจะรักผู้อื่นได้ คุณต้องเรียนรู้ที่จะรักตัวเองด้วย เป็นหนังตลกไทยทำในบริบทของการสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่สอง ผู้ชายที่กลับมาจากสงคราม สาวๆยิ่งยอมเสียเงินเพื่อเสริมสวยให้ตัวเองมากขึ้น นางเอกในหนังเปลี่ยนชุดแทบทุกฉาก แม้กระทั่งวันนี้ มันยังคงเป็นชุดที่ออกแบบอย่างมีระดับ สุดท้ายเธอก็ไม่ใช่ผู้หญิงตัวเล็กๆที่อยู่รอบสามีทั้งวันอีกต่อไป ก้าวออกจากพันธนาการนี้ ข้างนอกยังมีโลกที่ใหญ่กว่า เธอมีอิสระที่จะเดินตามความฝัน อนาคตสดใสเสมอ เรื่องราวของหนังนี้จบลงที่นี่